สวีดัสสวัสดีพ่อพี่น้องแฟนเพจสาวน้อยเมืองยโส วันนี้ข่อยกะสิพาหมู่เจ้าเฮ็ดกับข้าวอีกแล้วจ้า พี่น้องตื่นขึ้นมาแหกขี้หูขี้ตาเฮ็ดกับข้าวจ้า <laughs> นึกเมนูไม่ออกมื้อนี้สิเว้าให้ฟังว่าอันอันนี้แกงพะแนงหมูเด้อพี่น้องเจ้าก็เบิ่งภาพไปเรื่อยๆข่อยก็สิเว้าไปคนละเรื่องละราวพู้นล่ะเว้าเรื่องประสบอันเว้าเรื่องไปตลาดให้ฟังมื้อนี้ อันคิดเมนูไว้แล้วเดะว่าสิเฮ็ดหมกปลานิลพะนะหมกหม้อหมกปลานิลสิซื้อผักกะแยงใส่แล้วก็ผักอีตู่ใส่พู้นเดะเพิ่นคิดน่ะเออใส่พริกหลอแหน่ตำพริกแห้งตะไคร้พะนะแซ่บแซ่บอ่าไปถึงฮอดปึ๊บเคยเห็นขายปลานิลอยู่หม้องนี้ขับมอเตอร์ไซค์ไปปึ๊บจอดปั๊บป้าปลานิลไม่มีเหรอคะย่างวนอยู่สามสี่รอบป้าบอกว่าอ่าพรุ่งนี้ป้าจะหยุดพะนะป้าก็เลยเอาลงของน้อยมีแต่กุ้งกับปลาหมึก เอ้าบัดนี้เมนูก็เปลี่ยนแล้วเด้บัดนี้คิดบ่ออกไปยืนคิดเฮ็ดเมนูคิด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 อยู่ก็เลยซื้อปลาหมึกมาไว้ถ้าตำส้มตำกินกับส้มตำวันนี้จะตำส้มตำปลาหมึกนะจ๊ะบัดทีนี้อันมาหาซื้ออันปาท่องโก๋อยู่เซหน้าเซเว่นอ่าคิดเมนูออกคิดว่าเจ้าของมีอั่นอันหมูสามชั้นอยู่ตู้เย็นพะนะก็เลยเฮ็ดสิเฮ็ดพะแนงหมูให้สากินพอซื้อพริกกงพริกแกงกะทิมาแล้วปรากฏว่าหมูสามชั้นเบิดลืมมันหลายอย่างหลายแนวเนาะอยู่ในตู้เย็นก็คิดว่าเจ้าของเหลืออยู่บัดทีนี้เบิดแล้วก็เลยมีหมูอั่นหมูชิ้นอยู่ก็ใส่หมูชิ้นนี่ล่ะขี้คร้านขับรถอั่นไปซื้ออีกก็เลยเอาหมูชิ้นนี่ล่ะเฮ็ดพะแนงอั่นซื้อกะทิมาครึ่งโลพี่น้องว่าสิเอาแต่หัวมันเฮ็ดไปเฮ็ดมาเท <laughs> เทิงหัวเทิงหางใส่เบิดเลยบ่เป็นหยังแซ่บคือเก่าใส่กะทิเขาเอิ้นใส่กะทิอั่นคั้นสดนี่มันสิหอมเนาะแต่ว่าบางคนก็มักกะทิกล่องดอกว่าแต่ว่าข้อยบ่มักอืมนี่ล่ะพี่น้องก็เฮ็ดเฮ็ดเบิ่งเอาเลยเด้อข้อยก็สิเว้าเรื่องอื่นไปบัดนี้พออั่นพออั่นคิดสิเฮ็ดพะแนงก็ได้ซื้อกะทงกะทิซื้อพริกแกงเรียบร้อยย่างมาร้านผักร้านหนึ่งอ้ายพี่น้องเอ้ยปลานิลสดสดบักหลายหนึ่งกองเจมเบ่มข่อยคือสูนแท้เนาะบัด <laughs> สูนคักสูนแหน่โอ้ยว่าสิกินนั่นว่าสินึ่งข้าวเหนียวกินกับหมกปลาหมกปลานิลแซ่บๆพะนะอาหารลาวพอมันได้ซื้อกะทิแล้วเนาะซื้อพริกแกงแล้วอะบ่เฮ็ดละมื้อใหม่ยังเฮ็ดมื้อหน้ามื้อหน้าพรุ่งนี้ก่อนมื้ออื่นก่อนจั่งสิเฮ็ดอั่นหมกหม้อหมกหม้อปลานิลใส่ผักกะแยงแซ่บๆเออพู้นล่ะมื้ออื่นมื้อฮื้อพู้นล่ะ <laughs> จักสิมื้อใด เบิ่งพออั่นสมมุติว่าตั้งใจสิเฮ็ดหยังพอไปซื้อมันบ่มีบ่เห็นมันมีอยู่หั้นล่ะแต่ว่ามันมีหลายร้านเนาะก็เลยแบบบ่ได้ย่างเบิ่งหลายตลาดก็ใหญ่เหลือเกินย่างไปย่างมาย่างไปย่างมาอยู่หั้นคิดเมนูอันคิดไปก็บ่ได้เฮ็ดอันเฮ็ดก็บ่ได้คิดจักสิเว้าว่าจั่งใดพี่น้องมื้อมื้อนี้หมู่เจ้าเฮ็ดหยังกินอันในขณะที่เฮ็ดพะแนงหมูนี่ก็อันนั้นไปนำเดะอันลวกปลาหมึกไปนำกับลวกขนมจีนขนมจีนซื้อมาสามมื้อแล้วใส่ตู้เย็นไว้มันก็แข็งเนาะซื้อมาตั้งเป็นโลกินบัดกินบ่เบิดเดะบัดกินผู้เดียวขนมจีนก็เลยใส่ตู้เย็นไว้เอามาลวกอีกรอบนึงนะจ๊ะ เสียดายเนาะพี่น้องสิถิ้มก็ได้ซื้อตั้งสามสิบบาทยุคนี้ต้องเป็นยุคประหยัดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอั่นผู้ใดบ่ประหยัดก็ระวังนะจ๊ะเขาเขาเอิ้นหยังก็ข้าวยากหมากแพงในช่วงนี้พี่น้องอันข้อยเห็นยูทูบเบอร์ผู้หนึ่งเพิ่นมาเปิดร้านส้มตำอยู่ขอนแก่นเพิ่นจ่มว่าซั้นแต่กี้เพิ่นก็เป็นยูทูบเบอร์นี่ล่ะแต่ว่ายอดเพิ่นดีดีเพิ่นเก่งแรงบัดทีนี้พอเพิ่นมาเปิดร้านส้มตำเนาะเพิ่นมื้อเช้านี้เห็นคลิปเพิ่นว่าโอ๊ยเซาอยากเป็นแล้วล่ะแม่ค้าของแพงคักแบบว่าของทุกสิ่งทุกอย่างมะละกอมะนงมะนาวเพิ่นสิขายส้มตำขายของทะเลเนาะตำแบบตำตำทะเลตำอิหยังจั่งซี้เปิดร้านใหญ่อยู่อยู่ขอนแก่นบัดนี้เห็นออกมาจ่มคักแล้วบ่ไหวบ่ไหวของแพงอิหยังก็แพงอิหยังก็แพงแต่ว่าแม่ค้าอยู่แถวอั่นสมุทรปราการก็พากันจ่มสนั่นหวั่นไหวอ่าเทหมดเลยจ้ากะทิครึ่งโล <laughs> เอาไปเอามาเกือบเต็มหม้อว่าสิเฮ็ดน้อยๆอื้อเสียดายเด้วกไปวนมาเว้าเรื่องของแพงผักก็แพงอันบักถั่วก็แพงอ่าต้นหอมผักชีก็แพงหมู่เจ้าว่าแพงบ่พี่น้องข้อยอยากมีที่ปลูกเด้แต่อยากถ้าไปอยู่ยโสก็คือสิปลูกเอาเหยาะไอ้แยะพอได้กินนั่นล่ะแต่ว่าอยู่ปากน้ำเนาะพี่น้องอยู่บ้านสามีมันก็